ตกชิ้นละ 80 บาท คุณได้ทั้งหมด 17 ชิ้น เป็นสบู่ของมาดามฟินที่เขาบอกเป็น wash your แบบว่า sensitive skin นะฮะ
อันนี้เป็นรุ่นวิตามินค็อกเทล คือเขาใช้นวัตกรรมจากเกาหลีเลย ในการนำวิตามินเนี่ยมาผสมผสานกันแบบค็อกเทลเลยอะนอกจากตัวเจลอาบน้ำแล้วเขายังมีเป็น
หอมหอม
แต่ สีชมพูหอมสุดแก
body cream ด้วยช่วงนี้หลายๆคนไปเล่นสงกรานต์กันมาเนาะเล่นน้ำก็จนตัวเหี่ยวแม่โดนแดดนี่เลยค่ะล่าสุดเลย
อะไรคะ
มันจะเปรียบเสมือนเป็นฟิล์มเคลือบผิวคุณผู้ชมขาจากเคลือบผิวเราฟื้นฟูผิวเราหลังจากสงกรานต์ที่เราไปโดนทั้งน้ำคลอรีน
หอม
น้ำคลอง PM 2.5 อะไรอย่างเงี้ยมาฟื้นฟูบำรุงผิว
อ่า
ครีมมันหอมมาก
กัน
มัน
หอ
นะ
หอม
มมากนอกจากแบบกระปุกแล้วนะพี่มดดำขายังมี
โอ้
จ้า
แบบหลอดด้วย อันนี้คือจะมี filter
เออ
UV filter ด้วย
ก็คือกันแดดด้วยตัวนี้
กันแดดด้วย
กันแดดได้
กันแดดด้วย
นะคะมี 3 กลิ่น
ด้วย
หอม
น้ำหอมแน่นอนอย่างเซนชว
อุ้ยนี่
น้ำหอม
สหนูมีโอกาสที่ใช้เซนชวสจะเป็นไงบ้างลูก
แน่นอนจริงอ่ะเนี้ย
หอมมากพี่หมอ Sensuous หอมมากเป็นแบบกลิ่นที่แบบเป็น unique เป็นกลิ่นที่ น่าค้นหาดูลึกลับ
ถ้าเป็นผู้หญิงมันก็จะเป็นผู้หญิงที่มีอะไรให้น่าค้นหา
ค่ะ
ครับผม
จริงๆ
ยังมีสบู่วิตามินมาอีก
สบู่โบ เออ
อ๋อ
ลูกค้ามีอีก 3 กลิ่นเลย
ค่ะชอบอะไรลูก
อันนี้ของไอชอบ Sexy Licious ค่ะ
อืม
บอกเลยว่ามันเป็นกลิ่นแบบว่า
ปึ้ง
น่ากิน
อ่า
เป็นกลิ่นที่แบบ candy น่ากิน น่ารักสดใส
นี
ปิงปองเธอ่ฉีดสิเธอจะได้มีคนกินเธอ
แบบอ่อนโยน สดใสซาบซ่า
คือเหมาะกับเมลอนไหม
เหมาะกับเมลอน
ยายทรายแถมอะไรเพิ่ม
สายมีของเพิ่มอีกเหรอ
แล้วแต่แถมหมอ
แถมเพิ่ม dry shampoo
ได้แชมพ
อันนี้ก็ขายดี
ู
ทั้งหมดเนี่ยคือสินค้าใหม่หมดเลย
16 ชิ้นอยู่ที่ตกชิ้นละ
ด้วย
น้ำหอมอีก 1 ขวด
ว้า
น้ำหอมอีก1 ขวด
คุณได้ทั้งหมด 17 ชิ้น
ค่ะ
1,911 บาท พวกสบู่อะไรทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยตกชิ้นละ 80 บาท
ครบเซตอ่ะ
น้ำหอมตกขวดละ 200 บาท
ค่ะทั้งหมด17 ชิ้นเนี่ยเกือบ 4,000 นะลูกค้าวันนี้ไม่เอานะเอาแค่ 1,911 บาท